โมโม่ โมโม่ทำไมโมโม่หล่อจัง โมโม่เอ้ย อ๋อแอบแอบใครแอบใคร แอบใครลูก หล่อมากโมโม่หล่อมาก ไปดูหมอลำกันเถอะปะวันนี้ วันนี้มีหมอลำไปดูหมอลำไหม หมอลำอ่ะไปไหม ไปเหรอจะไปเหรอ <laughs> เอาใส่กระเป๋าดูหมอลำดีกว่าเนาะเห็นไหม มีงานบุญที่วัดนะคะ จะพาโมโม่ไปดูหมอลำไปไหมลูก ฮะใส่กระเป๋าไป เตรียมตัวใส่กระเป๋าดูแขนที่เนี่ยอวบๆแบบเนี้ยฮะ หน้าไปเต้นหน้าเวทีนะเนี่ยเอาไปเต้นหน้าเวทีอ่ะไปไหม ไปไหม ข้าวใหม่ก็บ่น ใหม่ก็บ่น บ่นอะไรอะลูกใหม่ๆเมเม่อยู่ไหนคะ เมเม่อยู่ไหนเมเม่มานี่หน่อยเร็ว มีถอนหายใจด้วย ถอนหายใจด้วยเหรอฮะ <laughs> เอ้ย ใหม่ๆตอนนี้ก่อนตอนนี้เมื่อกี้พาไปเดินข้างนอกมา เขาไม่ชอบ ไปเดินที่แม่เกียงทำให้ข้าวใหม่เดินเอ้ยข้าวสวยเดินอะนะคะแล้วข้าวใหม่เขาไม่ชอบนี่ นี่ดูทำหน้าตื่นเต้นหน้าตกใจ ไม่เอาเหรอลูกหนูไม่ชอบใช่ไหม ไม่ชอบแม่ก็ไม่บังคับนะครับลูก หนูไม่ชอบยุ่งกับใครใช่ไหมครับลูก ฮะอ๋อ แม่ไม่บังคับนะครับลูกแม่ไม่บังคับหนู หนูไม่ชอบ อืม เขาทำหน้า พาเดินก็ปีนออกเหมือนกับข้าวสวยนั่นแหละปีนออกเหมือนกันเลย เดินได้สองก้าวแล้วก็ปีนออกนะคะแล้วเขาก็แบบกลัวกลัวด้วยเขาเขาไม่ชอบ เหมือนกับว่าให้เขาอยู่ที่แคบๆแล้วให้เขาเดินประมาณเนี้ย เขาไม่รู้หรอกว่าเรากำลังฝัก <laughs> ฝักฝึกเขาเดินนะคะ ฝึกข้าวใหม่เดินข้าวใหม่จะได้เก่งๆไงครับลูกรู้ไหม รู้ไหมครับ ข้าวใหม่จะได้เก่งๆไงลูกจะได้เดินได้ไงครับลูกรู้ไหม รู้ไหมเนี่ย แต่นี้ แต่นี้ใหม่ๆหล่อเขาหล่อมากๆเลย แม่ต้องโกนขนที่ก้นออกให้เพราะว่าบางทีเขาอื้อเขาฉี่มันเลอะเทอะขนเขายาวอ่ะ แมวพิการแล้วเขามีขนอ่ะ เราจะปล่อยให้ยาวรุงรังไม่ได้นะคะ บางทีเขาฉี่หรือเขาอื้อมันจะเลอะเทอะ เอ้ยวันนี้ก็ไปตามน้อง ไปน้องตามน้องกาฟิลทั้งวันเลยก็ไม่เจอน้องกาฟิล น้องแมวของญาติที่หลุดไปนะคะ ภาวนาขอให้เขาเจอภายในคืนนี้ด้วยเถอะคืนนี้ให้น้องออกมา ตอนแรกก็เหมือนว่าจะเจอแล้ว มีมีข้างบ้านก็ว่าเห็นเดินอยู่ เอ่อตรงป่าข้างบ้านว่างั้น พอไปดู ก็บอกว่าไม่เห็นละ อืมไม่รู้ทำยังไง สงสาร สงสารน้องไม่รู้คืนนี้น้องจะนอนยังไง เจ้าของน้องก็ร้องไห้ใหญ่เลย คือประตูปิดไม่สนิทอ่ะ มีคนออกไปแล้วปิดไม่สนิทอ่ะทำให้น้องหลุดอ่ะนะคะ ทำยังไง แม่แม่ห้ามหลุดนะ โมโม่ห้ามหลุดนะ โม่รู้ไหม โม่หลุดไปไม่ได้นะ โม่อะโม่ห้ามหลุดนะครับ รู้ไหมลูก อืม ข้าวใหม่หลุดไม่เป็นไรข้าวใหม่หลุดก็อยู่แค่หน้าบ้าน ครับครับครับโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาปะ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  ดูแค่แม่มสิเนี่ย แค่แม่มเอ้ย แค่แม่มดูหน้าสิลูกโอ้ยดูปากสิ ดูปากน้อยๆของเขาสิเนี่ย แค่แม่มโมมู โอ้แม่แม่พูดผิด แม่แม่ แค่แม่มแปลว่าน่ารักน่าชังนะคะแค่แม่ม เฮ็ดนาแค่แม่ม นะ เฮ็ดนาแค่แม่มอยู่ประมาณนี้นะคะ หน้าตาน่ารักน่าชังมาก น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยแคมแม่มของแม่ อืม คราบขี้ตาก็เช็ดไม่ออกสักที พอเช็ดไปแล้วก็ แล้วก็มีมาใหม่อีกเช็ดไปก็มีมาใหม่อีกนะคะเช็ดไม่ออกสักทีหยอดตาตลอดเลยก็มีขี้ตาอยู่เรื่อยๆมีน้ำตาไหลออกเรื่อยๆอืมหนูเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมหรือเป็นอะไรหืหยอดตาให้ ดูทำตาสิเนี่ยทำหน้าสิเนี่ย หยอดตาให้นะคะ ดูทำหน้าสิ โอ้ยลูกเอ้ย ทำหน้าแค่แม่มดูดูดูหยอดตาให้ ให้ยามทำงานก่อนค่ะลูกลูกออกจากมือแม่เนาะถูกไหมลูกอืมหยอดตาไว้ จะได้หายนะลูกเนาะ จริงๆมีช่วงหนึ่งเขาหายแล้วแหละแม่แกงก็ได้หยุดหยุดพักหยอดไปอันนี้ก็พอเป็นอีกอืมเนี่ยก็ได้ไปเอายากับหมอมาอีกละ ยากับหมอมาหยอดตาให้อีกละ อืมสงสาร สงสารแคมแม่มของแม่ ไป เออเอาไปเอาโมโม่ โมโม่เอาซองมาให้แม่เอาซองหมอมานี่ซองซองยา อืม ไป นี่กลางคืนต้องเปิดเครื่องเครื่องกรองอากาศ คุณตาคุณยายหมอซื้อไว้ให้นานแล้วนะคะตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นของส้มซ่านั่นแหละนะคะเครื่องกรองอากาศ ก็ดีนะกลางคืนจากที่เคยมีกลิ่น มีกลิ่น อึกลิ่น แมวอย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นอึในกระบะทรายที่เรานอนเนี่ยเนาะในห้องเนี้ยก็ทำให้ไม่มีกลิ่นนะคะดีมากๆเลย เครื่องกรองอากาศอะ แม่เกียงไม่ค่อยเอามาใช้แล้วพอไปเห็นที่บ้านที่บ้านที่กรุงเทพที่ลูกๆใช้กันอ่ะเออก็ดีเหมือนกันก็เลยเอานี่ออกมาใช้นะคะ ก็ได้เอาออกมาใช้ อืมมันก็จะไม่มีกลิ่น ใช่ไหม ใช่ไหมแคมแมม <laughs> หยอดตาให้ หยอดตาให้แคมแมม ไม่ได้ถ่ายพวกเขามานานแล้วไม่ได้ถ่ายโมโม่เมเม่ให้ดูนานแล้วนะคะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้วไวมากเลย เดี๋ยวจะทำห้องให้โมโม่เมเม่ต่างหากนะลูกไว้อยู่กันนะ รู้ไหมครับ เจ๊โตแล้วอ่ะจะไม่ต้องอยู่กับแม่นะไหมไหมไหมแม่ก็ไปเล่นด้วยห้องหนูใกล้ๆกันนี่แหละ จะทำห้องให้นะ นะโมโม่โมโม่โมโม่เอาโมโม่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  ไอโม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  หมาหมาโม หมาโมครับหล่อจริงๆ จ๋าอะไรคะ อะไรคะเฉยๆ จะไปไหนลูกหืมเข้าห้องยัง หรือจะอยู่ตรงนี้ หืมจะเล่นอยู่ตรงนี้ กินข้าวอิ่มแล้วมีความสุข อยู่ตรงนี้นะ ลุงปุ้น หลับ ตรงนี้อากาศเย็นตรงนี้เย็น หลับนะคะลุงปุ้น เดินมาเพียงก็หลับเลย ใบตอง มานั่งฟังลำกันเหรอลูก นั่งฟังลำเหรอ เดี๋ยวเสียงหมอลำก็มานะ นั่งฟังลำกันใช่ไหม ใช่ไหมใบตอง หืม มานั่งฟังลำเหรอลูก เดี๋ยวก็จะมีหมอลำเนี่ยเสียงก็จะมาทางนี้ เราไม่ต้องไปดูหน้าเวทีก็ได้มั้ง <laughs> หรือจะไป อยากไปอยู่แต่กลัวเขาตีกัน <laughs> วัยรุ่นวัยรุ่นตีกัน อยากไปอยู่ ช่วงนี้หน้ามีช่วงนี้มีบุญน่ะนะคะงานบุญจะเยอะหน่อย เดี๋ยวคนนั้นจ้างหมอลำมานี่เดี๋ยวบ้านนี้จ้างหมอลำมานั่น ไปไหมเด็กๆไปดูหมอลำกันไหม ฮะดูหมอลำกันไหมลูก อืมข้าวปั้นลูก ตัวเบลเลอร์เทอร์เลยอ่ะปั้นปั้นของแม่เอ้ยอากาศดีพอถึงเวลา ตกเย็นมาเนี่ยอากาศจะเย็นหนาวเลยนะคะว่าไงลูกสมศรีจ้าจ้าจ้า อากาศจะหนาวเลยนะคะตกเย็นมาหนาวเลย จ๋าจ๋าจ๋า แม่มาไม่ได้เลยมาก็อ้อนอ้อนแม่กันจ๋าจ๋าลูกจ๋ารู้แล้วค่ะลูก สมศรี ใบตองไหนมีขี้ตาหน่อยนึงแม่ดูสิขี้ตาหน่อยลูกเช็ดเช็ดตาหน่อยค่ะ อืมอืมอืมอ่ะเช็ดออกให้ละ อื ม เขาหน้าตาสวยอยู่แล้วใบตองอะสวยมากตากลมบล็อกเลยตาเขาสวย เนี่ย จ๋าจ๋าลูกเห็นลูกๆเนี่ยนึกถึงแมวหลานน่ะแมวญาติอะที่หลุดเนี่ยโอ้ยไม่รู้จะทำยังไง ขอให้เจอน้องด้วยเถอะ ขอให้เจอน้องให้น้องกลับมาด้วยเถอะ ไม่รู้น้องจะอยู่ยังไงเขาไม่เคยออกนอกบ้าน เนี่ยวันนั้นเขาปั้นก็หลุด ไม่เก่งเปิดประตูอ่ะเขาปั้นหลุดวิ่งปู๊ดไปเลยนะคะ วิ่งวิ่งแบบอย่างไวมาตั้งแต่ข้างในอ่ะ วิ่งไปอย่างไวเลยอ่ะปั้นอ่ะ น่ะ ทีนี้ออกออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกทีนี้ หมาไล่ไล่แล้ววิ่งมาเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งมาเนี่ยแล้วก็จะขึ้นบนหลังคาแล้วด้วยไม่เก่งคว้าทัน คว้าได้นะคะ น่ะ เผลอไม่ได้เลยนะเนี่ย เขาเขาตั้งตั้งตั้งต้นตั้งแต่อยู่ข้างในแล้วอะเราไม่รู้อะพอเราเปิดประตูปุ๊บเขาพุ่งปุ๊บไปเลยแบบเราแบบไม่ตั้งตัวเลยอะเนี่ย ค่อนข้างอันตราย เนี่ย แมวหลุดหายอันตรายมากๆเพราะว่า บ้านเนี่ย ข้างหลังข้างๆเนี่ยเขาก็มีหมาดุ หมาดุแล้วหลุดไปนี่คือ ไม่รอดเลยนะคะถ้าดุไปถ้าหลุดไปอะ ปั้นอย่าหลุดนะลูกนะรู้ไหมอย่าหลุดหลายวันแล้วนะคะเป็นจะเป็นเดือนแล้วล่ะ เป็นเดือนแล้วล่ะที่ปั้นหลุดไปอ่ะแต่เขาตัวใหญ่เขาวิ่งไม่ไหวไอ้ไม้ปั้น นะวิ่งขึ้นกำแพงไม่ไหวกำแพงเราทำสูงด้วยขึ้นกำแพงไม่ไหว กำแพงทำสูง จริงๆทำทำกำแพงเป็นเอ่อเป็นไอเนี้ย เป็นแผ่นไอเนี้ยไว้แมวปีนขึ้นไม่ได้ก็ดีเหมือนกันนะคะเนี่ยเนี่ยแผ่น แผ่นสันไทยอ่ะ เดี๋ยวไว้ไว้จะทำแผ่นสันไทย ขึ้นให้เต็มบ้านเลยเต็มเต็มรอบบ้านเลยเพราะบางทีถ้าเกิดเผื่อแมวหลุดไปเขาจะจะได้ไม่ต้องปีน ออกได้นะคะเขาจะได้ติด มันจะลื่นไงถ้าแผ่นสันไทยอ่ะ เผื่อบางทีเผลอ เผลอบางทีเราก็เนาะบางทีเราไม่รู้ไงว่าเขาจะจะหลุดอย่างเงี้ย ใช่ไหมลุงปุ้นลุงปุ้นห้ามหลุดนะครับลูก รู้ไหม เดี๋ยวหมากัดตุยเลยนะลูกขนกระจายเลยนะรู้ไหมครับ รู้ไหมครับลูก ปุ้นปุ้นห้ามหลุดนะครับลูก หนูด้วยนะคะ ใบตองด้วยนะคะลูกห้ามหลุดนะคะลูก หมากัดลูกนะคะ อืมเดี๋ยวหมากัดลูกนะคะลูก ห้ามหลุดไปนะคะลูกเดี๋ยวหมากัดลูก ไม่เห็นหน้าแม่นะคะ รู้ไหม โอ้ยสวยจริงๆนะสวยมากเดี๋ยวไม่เห็นหน้าแม่นะคะ คนสวยของแม่